เอาล่ะ ในคลิปนี้ก็มาอยู่กับเกม Seven Knights Rebirth ในคลิปนี้ก็จะมาแชร์ทีมที่ใช้ผ่านหอคอยชั้น 200 หอคอยชั้น 200 เนี่ยต้องบอกว่าผมติดมา 3 วัน คือเปลี่ยนทีมไปเรื่อย ลองมาหมดแล้ว รีผมก็ลองใช้แล้ว สำหรับคนที่ไม่ผ่าน ก็สามารถลองใช้ทีมตามผมได้นะ มันเผื่ออาจจะผ่านก็ได้ ส่วนของสวมใส่ของตัวละครในทีมนี้ ผมก็จะมาแชร์หลังจากที่ผ่านแล้ว แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ผมใช้ คือในคลิปนี้เนี่ยที่ผมอัดไว้ผมผ่านมาตั้งแต่ patch ที่แล้ว แล้ว patch นี้เนี่ยเขาได้มีการเพิ่มสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้ามา นั่นก็คือสัตว์เลี้ยงของเมลคี ชื่อว่าเมลแปโลที่มันจะเพิ่มอัตราการปรับใช้ผล แล้วก็ผลเข้าเป้า อันนั้นก็สามารถเปลี่ยนมาใช้ได้ ซึ่งในคลิปที่ผมอัดผมใช้คลี ตอนนั้นมันยังไม่มีเมลแปโล ถ้าใครมีก็เปลี่ยนมาใช้ได้
พายุแห่งสงครามกำลัง
วิธีการเล่นทีมนี้หลักๆก็จะเป็น ทีมเดสที่เราต้องเน้นยื้อ เพราะผมลองเล่น damage แล้ว คือ มันยืนไม่ไหว ทน damage ฝั่งตรงข้ามไม่ไหว ก็เลยต้องเล่นเดส แล้วก็ยื้อไปเรื่อยๆ ถ้าเราโดนสถานะ เราก็ใช้ล้าง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
แห่งความลับ
จนถึงห้องสุดท้าย ห้องแรกๆเนี่ย เราสามารถที่จะ auto ไว้ได้นะ ไม่ต้องกดมือ
ชัยชนะ
เพราะ
เริ่มขึ้น
มันนาน
นี้
พอถึงประมาณห้องสุดท้ายอ่ะ เราจะถึง กดมือเองก็ได้ ถ้าเรากลัวมันไม่ผ่าน ซึ่งตอนผมเล่นผมก็ พอถึงห้องสุดท้ายผมก็กดมือเอง หรือถ้าใครอยากชัวร์ๆ safe safe ก็กดเองได้เลยตลอด แต่คลิปนี้คลิปที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ผมจะกดมือเองตอนแรก แล้ว auto ประมาณห้องที่2 แล้วช่วงสุดท้ายผมก็กดมือเอง
จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพ
แต่อันนี้ผมก็จะ ตัดคลิปมาให้มันสั้นๆหน่อยนะ เพราะทีมนี้มันนาน มันเน้นยื้อ
ธงแห่งชัยชนะที่ย้อมไปด้วยเลือด ความยุติธรรม
ฉันจะฆ่าแก
จงกลายเป็นเถ้าธุลี ช่วยเหลือทุกคนด้วยแสงอันมืดมิด
ยา เป็นเศษซากไปซะ
มา ในที่สุด ก็จะผ่านแล้วสำหรับ การเล่นหอคอยมา 3 วัน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะผ่าน 100% ทีมนี้
พบช่องโหว่
ถ้าใครไม่ผ่าน ถ้าใครมีปัญหา แนะนำลองเอาไปใช้ดู หลังจากที่ผมลอง เปลี่ยนมาหลายทีมมากๆ ส่วนทีมของชั้น 200 ก็ตามเมื่อกี้เลย เดี๋ยวผมจะเปิดของให้ดู แต่ว่าของของผมเนี่ยมันไม่ได้ดีมากนะ ยูอีก็เซตบล็อก เลือด เลือด ป้องกันแล้วก็เลือด ส่วนลูซี่ก็ใช้ลง ไฮด้าก็จะเป็นเซตป้องกัน ป้องกัน ป้องกัน ลดความเสียหายแล้วก็อัตราบล็อก ส่วนน็อกนี่ น็อกจำเป็นต้องมีกลุ่มดาว คือกลุ่มดาวที่2 กลุ่มดาวที่2เนี่ย มันจะช่วยให้เวลาเราใช้โล่ แล้วจะมียั่วยุ คือโล่น็อกเนี่ยมันจะกันทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น damage กายภาพ damage เวท ซึ่งอันนี้ผมว่าจำเป็น แล้วส่วนเซตก็เป็นเซตต้าน เพื่อไม่ให้รูดี้ กระโดดมาแล้ว stun พอน็อกมันจะมียั่วยุอยู่แล้วเนาะ รูดี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะมากระโดดโดนน็อก น็อกก็เลยต้องใช้เป็น เซตต้านทาน มีเข้าเป้า HP ต้านทาน แล้วก็ลดความเสียหาย ส่วนอากิล่า อากิล่านี่ ผมเคยใส่เซตนี้ไว้ลง PVP ตั้งนานแล้ว แล้วยังไม่ได้เปลี่ยน ก็คือเซตต้าน มีป้องกัน ป้องกัน บล็อก แล้วก็บล็อก อีวาน อีวานก็ใส่เป็นเซตป้องกัน ก็จะมีป้องกัน ป้องกัน บล็อก แล้วก็ลดความเสียหาย ส่วนสัตว์เลี้ยงที่ใส่ก็จะเป็นคลี คลีนี่ก็ เอามาเพิ่มผลเข้าเป้า เพื่อให้ติดเดทได้ง่ายขึ้นหน่อย มาเรามาดูไฮไลท์กันเลยดีกว่า ว่า เราจะได้ตัวอะไร ซึ่ง Seven Knights ตัวแรกของผม ผมได้ไปแล้ว ก็คือโรซี่
ขอเทพธิดาคุ้มครอง
ส่วนตัวอยากได้จูริ เพราะว่าผมจะเอาไปเล่นทีมเวท เป็นทีมเวทล้วน ดูซิว่าจะได้อะไร สังหรณ์ใจว่าจะได้พาย ฟึบ
อยู่นี่แล้ว ดาบแห่งแสง
โอ้ได้ตัวซ้ำ โอ้โห นี่แหละคือสิ่งที่ไม่อยากได้ คือได้ตัวซ้ำ เอามาทำไม โอ้โห นี่คือสิ่งที่พยายามเล่นมา3วัน พยายามเปลี่ยนทีม ก่อนหน้านี้ก็มีเปลี่ยนของอัพอุปกรณ์ จากตอนแรกมีประมาณ5กว่าล้านบาท ตอนนี้เหลือ400,000 เพื่อที่จะผ่านหอคอยชั้น200แล้วดูสิ่งที่มันให้ ได้ตัวซ้ำ ได้ตัวที่ไม่เคยได้ก็เราไม่อยากได้ก็ยังดีกว่าได้ตัวซ้ำนะ
ขอเทพธิดาคุ้มครอง
ขอกลับคำได้ไหมว่าเอาพายมาก็ได้ โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่เราพยายามมา 3 วัน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ